ครับผมอาหารก็มาถึงแล้วนะฮะ นะครับ แม่น่าทานเลยทีเดียว โอ้โหนะฮะโอ้โห อาจารย์อาจารย์อาจารย์ครับลองลองลองดูก่อนฮะว่าว่า ว่ารสชาติเป็นยังไงผมจะได้ แม่ สรุปว่าต้องใช้มือใช่ไหมครับ อุ้ยแป้งร้อนทีเดียวนะฮะร้อนมากเลย
อร่อยทีเดียวเลย อร่อยชื่อเลยชื่อเลยชื่ออะไรคุณเอ๋ย อร่อยมากเลยเลยคุณเอ๋ย
อือหือ
อาจารย์มีความรู้สึกว่าตอนนี้เราอยู่พาหุรัดนะ
ผมผมว่าไม่ใช่ครับอาจารย์ฮะอ่าเราอยู่มาเลเซียนะครับนะฮะ
หอมนี่เพื่ออะไร
ก็ ถ้า มีชีวิตรอดเหลือเหลือเหลือถึง
ถึงละ
พรุ่งนี้ก็อาจจะจะถ่ายหน้าตาอาหารให้ดูนะครับแล้วก็พรุ่งนี้จะไปอ่ามัสสุหลีอ่า ก็ น่าจะเป็นทริปที่สนุกเลยทีเดียวนะครับผมว่าแต่มันก็น่าจะร้อนแหละครับนะฮะเอาผมขออนุญาตทานก่อน ครับผม